สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับมาแนะนำ FC หรือว่าท่านผู้ชม ที่สนใจปลูกทุเรียน แล้วก็บางท่านก็ปลูกไปแล้วนะครับ ทุเรียนเล็กนี้เราจะดูแลอย่างไรในช่วง ฤดูแล้งนะครับ ตอนนี้ก็เดือนเมษายนนะครับ ก็ย่างเข้าสู่ฤดูแล้งจะทำไง ให้ทุเรียนของท่านนี้แตกยอดดีเดินดีนะครับ เพราะว่าช่วงฤดูแล้งเป็นช่วงที่ ต้นไม้นะครับได้รับแสงนะครับ อย่างทั่วถึงสามารถปรุงอาหารได้ดี แต่เราจะต้องสร้างสภาพแวดล้อม นะครับ ให้เหมาะสม ในการแตกยอดนะครับ ในการเจริญเติบโตในการ ให้รากนี้หาปุ๋ยได้เก่ง สร้างสภาพแวดล้อมอย่างไรนะครับทำ4ข้อนี้ครับท่านผู้ชมครับง่ายๆกับทุเรียนเล็กนะครับ กับรูปแบบของสวนคนเกษตรจชตนะครับ แปลงนี้ก็เป็นแปลงทุเรียนระยะชิดนะครับ3คูณ10 เมตรนะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกครับเราจะต้องตัดหญ้าครับตัดหญ้า นะครับ ตัดหญ้าบริเวณโคนต้นให้สะอาดเลยนะครับ พอตัดหญ้าเสร็จนะครับ พวกหญ้าพวกนี้นะครับนี่นะ หญ้าพวกนี้ก็จะคลุมหน้าดินให้เราอัตโนมัติเลยนี่นะครับ หญ้าพวกนี้นะครับท่านดูนะไม่ใช่น้อยนะครับ นี่นะครับ เราดูอย่างนี้นะครับ ดูอย่างนี้มันเรียบๆนะครับ แต่ที่จริงแล้วไม่น้อยเลยนะครับ มันก็คลุมหน้าดินให้เราอัตโนมัตินะครับ การที่ หญ้าแห้งนี้นะครับ ช่วยคลุมหน้าดิน ก็จะช่วยในเรื่องราวของ ถนอมรากนะครับ เพราะว่าทุเรียนนี้ รากก็จะเป็นระบบตะขาบนะครับ จะหากินหน้าดิน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่มีอะไรคลุมให้เลยนะครับ ในช่วงฤดูแล้งก็จะทำให้รากนี้มีปัญหานะครับ รากไหม้ได้ ก็เป็นรากไหม้ ยอดก็ไม่มาแถมยอดยังแห้งอีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้น อันดับแรกเลยข้อแรกเลยก็คือตัดหญ้านะครับ แล้วก็ หญ้านี้จะคลุมหน้าดินโดยอัตโนมัตินะครับ ท่านไม่ต้องเอามามากเกินนะครับ บางท่านเอามาหนาก็ไม่ดีนะครับ นี่นะครับข้อที่1ข้อที่2ครับ เมื่อตัดหญ้าแล้วนะครับ รอบ ทุกครั้งที่เราตัดหญ้านะครับ เราก็จะต้อง ตัดแต่งกิ่งให้โปร่งนะครับ นี่เป็นร่องรอยของ การตัดแต่งรอบก่อนนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ตัดแต่งรอบนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะต้องทำการตัดแต่งด้วยนะครับ เช้านี้มาตัดหญ้านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดแต่งนะครับ คลิปการตัดแต่งเดี๋ยวผมจะเอามาวางไว้ใต้ลิงก์นะครับ ท่านสามารถ กด สามเหลี่ยมที่มุมขวาด้านล่างนี่นะครับ ผมจะเอาลิงก์มาวางไว้เป็นลิงก์การ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ซึ่งผมได้ทำไว้เมื่อวานแล้วก็เลยได้ลงไว้แล้วนะครับ ท่านสามารถแตะได้นะครับ ผมก็ขอผ่านไปเลยนะครับ เพียงแต่ว่าให้ดูว่า 1 ตัดหญ้าเพื่อให้หญ้านี้มาคลุม บริเวณโคนต้นเพื่อที่จะดูแลรักษารากตะขาบนะครับ แล้วก็2นะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับนี่ กิ่งนะครับ ช่วงที่เขาเล็กเราไว้ ชิดนะครับเห็นยังนี่เราไว้ชิดนะครับเพราะว่าเราต้องการให้ใบนี้ ไม่น้อยเกินนะครับ ถ้าเราแต่งโป่งเกินนะครับ ใบก็น้อยลงครัวก็น้อยนะครับ รอบนี้เราก็จะสามารถที่ตัดกิ่งนี้ทิ้งได้เลยนะครับไว้กิ่งนู้นนะครับกิ่งนู้นจะสวยกว่าเห็นยังโน่น โน่นนะครับกิ่งนู้นจะสวยนะครับ เราก็ตัดนะครับเพราะว่ามันชิดกันเราก็ต้องออกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กิ่งต่อไปก็คือพวกกิ่งแขนงที่แตกมาใหม่นะครับ ตัดออกนะครับนี่อย่างเช่นของผม ต้นนี้มัน เป็นทุเรียนระยะชิดอย่างที่ผมบอกนะครับฝั่งทิศเหนือทิศใต้ผมก็ต้องตัดออกนะครับนี่มัน ลงไปยังทิศใต้นะครับผมก็ต้องตัดออก นะครับนี่ก็ต้องตัดออกนะครับ กิ่งเล็กๆพวกนี้เราตัดออกเราค่อยดูนะครับท่านไปดูคลิปกันแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้คลิปยาวนะครับ ตัดแต่งกิ่งข้อดีก็คือกิ่งนะครับ ใบ ก็จะได้รับแสงอย่างทั่วถึงนะครับข้อดีก็คือ จะสะสมอาหารสร้างอาหารได้ดี นะครับแล้วก็จะไม่เป็นที่หลบซ่อนของแมลงต่างๆนะครับ ทำให้ทุเรียนของเรานี้นะครับสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ข้อที่2นะครับข้อที่3นะครับใส่ปุ๋ยครับใส่ปุ๋ย พอตัดหญ้า ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็เริ่มใส่ปุ๋ยเลยนะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับ ท่านดูนี่นะครับนี่ ดูนี่ทรงพุ่มนะครับทรงพุ่มประมาณนี้ นะครับเพราะนั้นเวลาเราใส่เราก็ต้องใส่รอบทรงพุ่ม นะครับท่านต้องใส่รอบทรงพุ่มนะครับหว่านเลย นะครับต้นเล็กก็1ช้อนโต๊ะต้นใหญ่ก็2ช้อนโต๊ะอย่างของผมต้นนี้ก็อย่างน้อย3ช้อนโต๊ะแล้วครับเพราะว่าเป็นทุเรียนปีครึ่งนะครับ ถ้า1ปีก็ประมาณสัก2ช้อนนะครับ6เดือนก็1ช้อนโต๊ะแล้วก็เราหว่านนะครับ เป็นปุ๋ยเคมีก่อนนะครับหว่านปุ๋ยเคมีสูตรเสมอก็ได้ถ้าท่าน สะดวกที่จะหาสูตรเสมอหรือท่านสามารถหา ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารตัวหน้าสูงนะครับ ตัวกลางต่ำหน่อยตัวหลังต่ำหน่อย นะครับเพื่อที่จะให้ ตัวหน้านี้นะครับซึ่งมีธาตุไนโตรเจนจะได้ช่วยในการสร้างกิ่งก้านสร้างใบนะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยอินทรีย์นะครับช่วยในการปรับโครงสร้างดินนะครับท่านหว่านไปเลยนะครับรอบนี้นะครับ เมื่อต้นโคนต้นสะอาดนะครับสร้างสภาพแวดล้อมแล้ว แต่งกิ่งอะไรเรียบร้อยนะครับ เราก็หว่านปุ๋ยนะพอหว่านปุ๋ยเสร็จสรรพเรียบร้อย นะครับ แนะนำหน่อยปุ๋ยนะครับท่านไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรมากนะครับช่วงทุเรียนเล็กนะครับให้ท่านเน้นทางดินไว้ก่อนเลยก็คือปุ๋ยเคมีกับปุ๋ยอินทรีย์ใส่คู่กันถ้าท่านอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็ทักมาทาง ID Line นะครับ พยายามมาทาง Line นะครับผมไม่ถนัดที่จะตอบทางกล่องข้อความของ YouTube นะครับ ท่านถามมานะครับแล้วก็ผมจะทยอยตอบให้ทุกท่านนะครับ ต่อไปข้อที่4นะครับเป็นข้อสุดท้ายนะครับ ให้น้ำนะครับให้น้ำช่วงฤดูแล้งสำคัญมากครับ สปริงเกอร์ครับจะต้องตีน้ำให้เป็นวงกว้าง นะครับ เพราะว่าเมื่อ ทุเรียนเรา ได้รับปุ๋ยสร้างสภาพแวดล้อมเหมาะสมแล้วช่วงแล้งนะครับดิน ซึ่งเป็นที่ข้างๆต้นนี้มันจะ เป็นพื้นที่กว้างนะครับซึ่งไม่ค่อยได้รับน้ำในช่วงฤดูแล้ง นะครับเป็นพื้นที่กว้างออกไป แล้วก็ที่สำคัญทุเรียนเวลาเราปลูกนะครับ เราก็ทำเป็นหลังเต่าเมื่อเราทำเป็นหลังเต่านะครับ การสะเด็ดน้ำก็จะเร็วขึ้น นะครับจะเร็วขึ้น เพราะนั้นการให้น้ำนะครับเน้นเลยว่าต้องตีเป็นวงกว้าง แล้วก็เพิ่มนะครับเพิ่มปริมาณน้ำให้มากขึ้น นะครับเพราะถ้าเราตีน้อยนะครับ รากก็ไม่เดินนะครับ ซึ่งปุ๋ยเราล่อไว้แล้วนะครับล่อให้เกินปลายทรงพุ่มอยู่แล้ว ถ้าหากว่า ตรงส่วนปุ๋ยที่เราหว่านปุ๋ยไม่ได้รับน้ำ รากก็ไม่เดินออกมารากไม่เดินออกมา ก็เป็นที่มาของยอดนะครับ ยอดก็ไม่ตามมาแต่ถ้าหากว่าท่าน ให้ ปุ๋ย นอกบริเวณทรงพุ่มนะครับใต้ทรงพุ่มนี้ให้ได้ครับให้บางๆนะครับ แต่ปลายทรงพุ่มนี้เราต้องเน้นเลยนะครับให้ ห่างมาสักคืบหนึ่งนะครับแล้วก็หว่านไปตีน้ำให้ทั่วถึงนะครับแล้วก็ในช่วงที่เราให้ปุ๋ย 3 วันแรกพยายามเน้นน้ำให้เต็มที่นะครับให้ปุ๋ยนี้ละลาย ซึมลงสู่น้ำซึมลงสู่ดินนะครับแล้วก็พออยู่ใต้ดินนะครับเราไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ น้ำปุ๋ยก็จะแทรกซึมไปตามช่องว่างของดินนะครับซึ่ง เราได้ <coughs> สะสมเรื่องราวของความร่วนซุยของดินไว้อยู่แล้ว ในการให้ปุ๋ยอินทรีย์ อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะนั้นปุ๋ยก็จะแทรกซึมไปตามช่องว่างของดินนะครับเพราะนั้นรากก็สามารถที่จะชอนไชมาตามช่องว่างของดินเป็นที่มาของ การแตกยอดดีนะครับในช่วงฤดูแล้ง ช่วงฤดูแล้ง ต้นทุเรียนจะโตดีนะครับท่านอย่าเข้าใจผิดนะครับ บางท่านนี่ไม่ค่อยกล้าใส่ปุ๋ยในช่วงฤดูแล้งเพราะว่าขาดน้ำ หรือบางท่านก็ไปให้น้ำ ตรงโคนต้นเลยนะครับ แล้วก็แถมยังทำเป็น เอาเป็นคันดินนะครับ เอาน้ำใส่เข้าไปเพื่อเป็นแอ่ง ความชื้นก็จะอยู่ตรงนั้นเมื่อความชื้นอยู่นั้นรากก็ไม่ไปไหนนะครับ ช่วงฤดูแล้งรากก็จะไม่ไปไหนถ้าเรายิ่งเราให้น้ำระบบ หยดให้น้ำตรงนั้นนะครับเสร็จเลยนะครับฤดูแล้งเราต้องเน้นตีน้ำให้กว้างนะครับ ก็สำคัญมากในช่วงฤดูแล้งนะครับก็เป็นอีกคลิป เอามาฝาก FC นะครับเป็นประสบการณ์ ของทางสวนคนเกษตรนะครับ นี่นะครับ เป็น โคกแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องราวของการ ทำโคกทุเรียนนะครับเป็นลอนคล้ายๆลอนกระเบื้องของผมแต่ว่ามันไม่ชันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันคลิปต่อไปว่า ข้อดีมันดียังไงในการทำโคกนะครับเพราะว่า โคกปลูกทุเรียนมันก็มีหลายแบบหลายโคกนะครับแต่ทางสวนเลือก โคกที่ไม่สูงนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับ สอบถามข้อมูลทักทายทาง ID Line นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ